ครับตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ปลานิลที่เฮาไปยกยอมามื้อนี้นะครับโอ้ยหมานครับครับนี่พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อน ปลามีแต่แม่ง่ายๆครับ ตอนซ่อนครับ นี่ ปลาไหม เดี๋ยวเฮาสิมาขัดครับมาขัดออกนะครับว่าแต่คั่วครับ เป็นกระมังครับคั่วไว้ เหยียบเกียร์ ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีมื้อนี้ครับสวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เฮาก็ มาบ่ครับมื้อนี้เฮาสิมายกยอครับ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะมื้อนี้มาหนองใหญ่ครับ สิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็อุปกรณ์ที่เฮาเตรียมมาก็เป็น ย่อสี่เส้นนะครับย่อสี่เส้นแล้วก็แปดศอกก็หกศอก นะครับ เดินทางมาก็สามล้อซาเล้งเฮา คือเก่าครับ นี่ ของแท้ครับนี่เป็นบ่อครับ นี่เป็นบ่อเฮาสิมายกย่อมื้อนี้ครับ ไงครับพูนออกไปไหนพุ่นพุ่นครับง่ายแล้วพุ่น อ๋อฮอพูน เฮาก็ ยกน้ำใช่นะครับเพราะว่าตรงกลางมันน้ำมันเลิกครับ อืมเฮาสิยก น้ำใช้ฟังไปนี่ครับ แล้วถ้ามาหลุนน้ำกันเบิ่งว่า สิได้บ่ นะครับนี่ก็ ไต่ห่มไม้เฮานี่ครับมะขามเทศนะครับมองอยู่มองเศร้านะครับ นี่ หลายๆคนคนกติมานะครับได้มากกติมา ก็ นี่แหละ ครับดังไฟเผาปงเผาปลา เดี๋ยวขอเตรียมตัวอุปกรณ์กันเด้อพี่น้องเด้อ พูนครับซาเล้งเฮาอยู่เทิงพุ่น ไปครับ ขอเตรียมอุปกรณ์จะเข้ากันครับ เตรียมมากก็ดีประมาณนี้แหละ เนาะ เตรียมขั้นมีแต่เครื่องใหม่เครื่องมือครับ บ่ ไป เดี๋ยวขอเตรียมตัวกันครับครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับย่อเฮา ประกอบเรียบร้อยอันนี้เป็นแปดศอกครับ นี่เป็นแปดศอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะนะครับกระสร้างปลาสวิงโอ้ปลาขึ้นดีครับ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับปากกาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ มาลองมั้งครับนี่ เป็นย่อแปดศอกครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้เขาก็ นี่ก็เป็นหกศอกนะครับไว้เป็นอะไร นะครับแล้วแต่พื้นที่เขาลงได้บ่ลงได้นะครับ อ่านี่ครับ เพื่อมันหักเข้าก็ดีได้เป็นอะไรครับ ไป ลงน้ำครับ ลงไปแล้วครับ มาลุ้นมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ได้ครับ ก็มาลองกันเบิ่ง มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้หมู่บ้านเบิ่งตายยกมันคือหยังนี่ ครับ นี่เขาเก็บของขึ้นมาแล้ว มาเบิ่งผลงานกัน เดี๋ยวมาถอนด้วยกันนะลูก
เอาก่อน
นี่ก็ปลา เบิ่งในกระชังเขาอีกครับ กระชังเขาโอ้ยถุงมือ เดี๋ยวรีบถอนปลา อืม ตึง โอ้ หลายหลาย อ๋อถอนปลาใส่กันนะลูก เทปลาใส่กัน เพราะอันนั้นไม่ต้องดึงออกหมดดิ
อ้าวซ้ายโอ้โห
พี่น้องโอ้ยเต็มกระชังอากยากเลย เด้อปลาห่อ
อัดกันจนตายหมดเลย
อืม
จับไว้จับไว้เดี๋ยวหนูจะเท
ฮะ เอาอีกเท ไปบ้านจังไปเบิ่งในกะละมังครับ โอ้ยเกิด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 เลย หลายหลายหลาย
หมด
หมานหมานหมานครับพี่น้องคุณอุ้ย คุณอากยากเลยกับสร้างเฮา โอ
อัดกันหมด้
คักคักคักครับ นี่กระสร้างเฮาครับ ใส่แกลลอนครับนี่เฮ็ดง่ายๆครับสว่านจอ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 ไม่คัดนี่ก็โอเคไปไปขน สวิง แกะสวิงออกแกะสวิงออกจากตัวนู้นได้ปะล่ะ
ไปได้ไง
ไป เมื่อบ้านเฮา เก็บของครับบัดนี้ เก็บของมาแล้วมาแล้วพอได้อยู่ได้กินก็เอาครับ สัมภาระเฮาของไฟเฮา รถเฮาจอดอยู่พุ่น สัมภาระ เดี๋ยวหลอนปะ ขนของครับ เมื่อบ้านอย่าจังถาไปเบิ้งเอ่อ ตอนเฮาเทใส่กะละมังเนาะ ว่าสิได้ปลา หลายส่ำใดครับ นี่ก็หลายแล้วครับหลายก็สมือเลยมือนี่หมานครับ ยกย่อครับมันหมานเลย ไปเมื่อบ้านเฮา ยามว่างครับมาหาอยู่หากิน นี่แหละอุปกรณ์ย่อเฮาก็อยู่นี่ เดี๋ยวเฮาจะขนของเมื่อบ้านครับ อืม บ่อห้องเนาะ ครับ บ่อกระหลายเอาของมาเบิดไปอะลูก น้อง น้องบักไงเลย ไปครับ มาบ้านสตาร์ทรถ พี่น้องเมื่อบ้านครับ ไปไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน ทางเมื่อบ้านครับ ไปถึงมาครับ ไป ไปพอกันที่บ้านครับ ครับ ตอนนี้เขามาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาเบิ่งปลาครับโอ้ย เต็มกระมังเลยครับ สดๆเลย
เขย่าเขย่า เดี๋ยวมีปลาลุ้น
มีแต่ปลาเด้อพี่น้อง ปลาล้วนๆนี่ปลานิลล้วนๆครับ ยกย่อมาหมานครับครับ มันถึกน้ำฝนไหมเบิ้ง เต็มกระมังครับโอ้ยมาเด้อ ฮอดบ้านเขาแล้วครับหมานหมานมื้อนี้หมาน อืมหมานครับหมานครับ อ่ะ นี่แหละครับผลงานมื้อนี้เฮายกย่อหมานอีหลี อืม มามาไก่เรียนเชียงครับอยู่ไก่กับมาแบ่งเอาไปกินเด้อนี่ ปลาเฮา สดๆครับโอ้ย ไอช่อนไอช่อนอยู่ไหนอะลูก เจอยัง
ไม่เจอ
ในนี้มั้งไอช่อนอะ เห็นปะ ไอช่อนอยู่ไหนอะ นี่เหรอ อันนี้ปลาบู ปลาบูปลาบู
ไม่ว่าช่อน
ช่อนอยู่ไหน เอ้าพอเขย่ามาฝั่งนี้เนาะ
ตัวมันเบามากตัวมันเล็กก็เลยอยู่ข้างล่าง
ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ช่อนครับ